สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็เช้าวันนี้กำลังคัดเครื่องขึ้นไปทำนะครับ รายการต่อไปที่เราจะทำก็จะมีเคียวถังบนนะครับ มี จี สาม เค แล้วก็ตัว เอ่อ เรียวบินั่นเองนะครับ ตีแบรนด์อิสกิมานะครับ ก็จะเป็น จี สอง เค ด้วยนะครับ ที่เราจะคัดทำวันนี้ สี่ตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะ ก็คือทำ teaser ออกไปให้ก่อนว่าเผื่อใครแบบเล็งตัวไหนไว้อะไรเงี้ยครับ อาจจะยังไม่สวยนะตอนนี้นะ นี่ G จี สาม ตัวนี้มีใบมีดอย่างนี้มาด้วยนะ เพราะยังไม่ได้บิวไง ยังไม่ได้ทำ ก็ตัวเขียวตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เครื่องแน่นปึกเลยนะ คือบางคนบางท่านที่มองเอ่องานดิบออกอ่ะ ท่านจะได้เปรียบนะครับ แต่บางท่านมองไม่ออก ท่านจะมองว่ามันไม่สวย พอมันไม่สวยปุ๊บ ยังลังเล พอลังเลเสร็จ เสร็จคนอื่น นะ <laughs> ครับ มันจะเป็นอย่างนั้น คือบางทีเราพอบิ้วอ่ะ มันจะคนละเรื่องเลยนะฮะ พอบิ้วเสร็จนี่คนละเรื่องเลยนะ ทีลองดึงไอตัวถังเคียวถังบนดูดิ เครื่องเป็นไง ดูดิ ดูดูเชือกดิ อ่ะ นี่ เครื่องแน่นปึ๊กเลย แต่มันเปื้อนไง นี่ จี สาม เค นะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเราเคาะให้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันต้องดูก่อนว่าเอ่อแต่ละตัวเนี่ยเติมอะไรไปบ้างอะไรต้องเติมอะไรมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะราคาก็จะต่างกันออกไปนะครับ แต่ถ้ามันไม่เติมอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็จะราคาเบานะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต้องผ่าผ่าอยู่ดีแหละ ทุกตัวก็ต้องผ่านะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นคิวที่เราจะเซตล้างเช้านี้นะครับ เช้านี้สี่ตัวนี้นะครับ ก็ครั้นี้ก็จะมีเรื่องของสินค้าตัวเล็กอ่ะไว้สำหรับรอลูกค้าหน้าร้านมามาช็อปนะครับ เพราะบางทีลูกค้ามาหน้าร้านทีไม่มีให้เขาเลยนะครับ บางทีอยากได้สี่ตัวสามตัวอย่างเงี้ยหมดสิทธิ์เลยนะครับ อันนี้เราก็จะเซตตั้งไว้ให้นะครับ ตัวเนี่ยตัวนี้ก็แจ๋วนะ เอ๊ะ หรือว่าเราห่อผิดปะ
อืม
เหมือนเราห่อสินค้าผิดอะ
พี่บอกให้ผมเอาเอาตัวนี้ไปแต่ให้เอาสีเหลืองไป
ถึงมัน ไม่ได้เอาเอาสักตัวเลย
พี่ว่าแล้วเชื่อดิตัวนี้จริงๆลูกค้า F นะ เออ เราเราห่อผิดตัวเลย ถ้าไปมาดูดีงานเข้าเลยนะเอานะครับนี่นะครับ ใครที่ยังเล็งๆหาเครื่องอยู่ก็จะมีสี่ตัวนี้ในรอบเช้านี้นะครับ สามารถจับจองได้เลยนะครับ คือเดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะครับพวกนี้คือเราทำให้ใหม่อยู่แล้วนะครับอันนี้ยางเยิงนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะ เราไม่ได้เคยขายอย่างนี้นะ นี่คันเร่งสองสเต็ปน่าจะเป็นน่าจะเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับอ่ะโอเค ท่านที่ชื่นชอบก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ